ค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปโดนเติบเนาะจ้ะ ก็กลับมาพ้อพี่น้องอีกคือเก่า มื้อนี้ได้หอยจุ๊บกับเขียดจ่านาเนาะจ้ะ ก็สิมีหอยเชอรี่แกมมาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะเปิดถุงให้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่จ้ะ นี่ ได้หอยจุ๊บ ได้หอยเชอรี่ แล้วก็เขียดจ่านาก็สิได้หมกหนึ่ง อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ หากินง่ายง่าย บ้านเฮานี่หากินบ่ยากจ้ะ เทออกเบิ่งเนาะจ้ะว่ามีหยังแหน่ ก็ได้มานี่ล่ะจ้ะ ก็มีคือว่านี่ล่ะจ้ะ มีเขียดจ่านาน้อย มีหอยจุ๊บเนาะจ้ะเนาะ ได้มาพอได้กินอยู่ หาไปก็พอได้อยากได้กินอยู่จ้ะ นี่จ้ะ ก็มีกบน้อยตัวหนึ่งติดมาเนาะ บ่ตัวใหญ่ปานใดดอกกบก็ได้ เขียดจ่านาก็ได้หมกหนึ่ง ได้หอยจุ๊บ หอยเชอรี่ แล้วก็ได้กุ้งฝอยนำจ้ะ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งนี่จ้ะ กุ้งฝอยก็ได้พอกินอยู่จ้า อาหารอีสานบ้านเฮา หากินง่ายง่าย